มานั่งรอแล้วค่ะ นั่งรอก่อนครับ คนเก่ง นั่นแหละ อย่าตื่นเต้นสิ อย่าตื่นเต้นสิ น่าไกลกล้องไปอีกเนาะ จะรักพี่ตอนนี้ใช่ไหม ตอนที่จะกินอาหารแมวเลียใช่ปะ ขอมือนะครับ คนเก่ง ให้มือพี่นะ นะ อ่ะ นั่งรอ นั่งรอก่อนครับ นั่งรอเร็วคนเก่ง เห็นไหม ตาก็ไม่รู้จะขยับกล้องไปทางไหนเนาะ คนเก่งมา ขยับให้ดีๆครับ โอ้โห อ่ะ เห็นแค่หูนะลูก นั่งรอสิ ไม่เอา นั่งรอก่อน คนเก่ง นั่งรอก่อนครับ เนี่ย เดี๋ยวกล้องหล่น นั่งรอ นั่งรอ เก้า นั่งรอ เก่งมาก นี่เห็นไหมคะ เขาให้มือแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนใหม่ ต้องให้มือแบบนี้นะ พี่ตาแหละไม่รู้เรื่อง เนี่ย ก้าวให้มือแล้วนะ พี่ตาไม่รู้เรื่องเอง เนาะ นี่พี่เลยไม่ยอมกินข้าวนะคะ เขาลงไปเที่ยวข้างล่างเนาะ เขาชอบของเขาอย่างนั้นค่ะ เขาก็จะต้องโรยมวยโรยไม้ก่อน คือตาหาที่วาง กล้องไม่ได้นะ โทรศัพท์ไม่ได้ ตาก็เลยต้องถือเอาไว้นะคะ คนเก่ง อ่ะ นั่ง นั่งรอ เก่งจังเลย อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาให้มือเห็นไหม วิธีให้มือเขา นะคะ เขาจะให้มือแบบนี้ค่ะ ไม่เหมือนพี่รวยนะ กินน่าอร่อยมากเลยอะ แต่หาที่วางไม่ได้ เหมาะไหมล่ะ อืม อืม เก่งมาก อ่ะ ขอมือหน่อย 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 เร็ว ขอมือ เนี่ย ขอมือเนี่ย ขอมือหน่อย ขอมือก่อน เร็ว ขอมือก่อน ขอมือจิ เนี่ย ข้างเนี้ย เร็วสิ เร็ว ขอมือได้ปะ ขอมือได้ปะ ขอมือเนี่ย เออ อืม อืม เห็นไหม อืม เขารักตาเวลาเดียวค่ะ <laughs> เวลาตาให้ขนมแมวเลียนะ ดูสิ เดี๋ยวตาพยายาม จะรูด ขนมนะคะ เดี๋ยวตาเปิดอันนี้ไว้นะเดี๋ยวมันจะ ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าก้าวเลย <laughs> มันติดปากเขาค่ะ ใจเย็นครับคนเก่ง หมดแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ทำไงดี ทำไงดี หมดแล้วครับ ขอมือหน่อยนะ คนเก่ง เก่งที่สุดเลย อือหือ ว้าย มองหน้าแบบแกเป็นใคร <laughs> นางยักษ์ แกเป็นใคร ดูปากเปอะเลยว้าย อืม ตาเช็ดให้ โอเค นี่แหละค่ะ รักกันวันละนิด ตอนนี้เขากลัวน้อยลงแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆปรับตัวค่ะ แต่เขาก็ไม่กล้าวิ่งออกข้างนอกแล้วเนาะ เหมือนเขารู้แล้วค่ะว่า เราห้ามไม่ให้เขาออกนะ ดูไข่ เห็นไหมเกลี้ยงดีแล้วค่ะ จะเอาไปที่ข้างนอกค่ะ ก็ยังไม่มืดตาให้ออกนะคะ แต่ถ้ามืดแล้วเนี่ยตาจะไม่ให้ออกแล้วนะ เพราะว่ายุงมันตามเข้ามาค่ะ นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ รูปหล่อ ดูห่างสิ เป็นเลข9จริงๆนะเธอ
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ก้าวรอเดี๋ยวก่อน
ตีมือ สองมือเอามาสองมือสองมือ สองมือก่อนสองมืออีกมือหนึ่งเร็ว
สองมือพี่รวยสองมือครับเก่งมาก
อีกมือหนึ่งสองมือ อ่า แล้วก็ตีมือ ตีมือก่อนตีมือ ตีมือ
พี่ก้าวนี่ทางนี้ครับ นั่งรอ นั่งรอก่อน เอ๊ะ ไปไหนล่ะ นั่งรอ
ขอมือ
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 พอก่อน พอก่อน ได้แค่นี้ โอ
ใจจะขาด้
ย จะตายเลย อือหือ น่าอร่อยเนาะ เนี่ยมันชอบหญ้าแบบเนี้ย
ยาข้างตึกไม่หอมมันไม่กินเนี่ยไม่ดมดมแล้วก็ทิ้ง
นี่มันพอดึงแล้วมันขึ้นมาทั้งยวงไง มันก็เลยต้องเด็ดออกมาหมดเลย เนี่ยกี่ต้นก็ไม่รู้
ตรงใต้ราวผ้าใช่ไหม
เออ มันออกมาทั้ง เหล่ากอเหล่ากอมันอะ
เงาเลย แล้วก็กรรไกรไปตัด อ่ะพอแล้วไปแย่งน้องละ
น่าไปแย่งน้อง
แย่งน้องละ
โธ่พี่รวย
แย่งน้องละ
น่ะตัวนี้ดึง เอาแม่จับ
มามาตรงนี้
เดี๋ยวหนูจะถ่าย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มองเห็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ อ่ะเก้านี่อ่ะ เก้าเก้า
อ่ะแย้งแย้งเออ
อ้าวกล้องไม่เห็นหรอก เนี่ย
อ่ะ
นี่อีกนี่อีก
อ่ะอ่ะว่าไงครับ
อ้าว
ว่าไงครับ
ไม่เห็นพี่รวย
กินเพลินมาเลยเห็นแบบแม่เงาะจุดชะงักกินนะกินเลยลูกกินแล้ว ทำความรู้จักกันกัดไม่ขาด
งงงง
กัดไม่ขาด พี่รวยกัดขาดเว้ยพี่รวยกัดขาดเว้ย ก้าวกัดไม่ขาด
คนดูก็ไม่รู้จะดูใครเลยนะ คนดูก็ไม่รู้จะดูใครเลยนะ
เอาเรือนี้เรือนี้ ไปแย่งนู้น
มันหอมมันหอม
เอาก้าวเอาลูกก้าวนี้
นี่อ่ะ
อ่ะพี่รวยอ่ะ
ก้าวที่แม่ก้าวที่แม่
เพราะมันแย่มาเห็นแม่มันไม่กินมันนั่นดิเอาดิ
มันระแวง
เอาดิลูกกินเลยไม่รู้เป็นไรทำ มันกัดไม่ขาด
<laughs> กล้าฟันเด็ก
กัดไม่ขาด
กล้าฟันเด็กนะกล้าฟันเด็กนะ
เอาพี่รวยกินนี้
พี่รวยหมดแล้วที่พี่ไม่มี
เออมันกัดไม่ขาดจริงอะ
พี่รวยไม่มีแล้ว
ใบเนี้ย อู้ดูสิใบบนเนี้ยอู้ลงนั้นให้มันดิ ใบบนเนี้ย
อ่ะ
ใบบนมันกัดไม่ขาด
ห่างเฮ้ยห่างห่าง
โคนต้น
อ่ะ
ใบบนมันกัดไม่ขาด เห็นไหม
ยืด <laughs> ดึงอ่ะ
ฟันมันไม่มี
ก้าวมันไม่ดื้อหรอกเวลามันกินอ่ะ อ่ะ นี่ แม่ไม่ได้ทำอะไร เอานี่อ่ะ ทำไมต้องให้เอื้อมเนี่ยมันไม่ถึงนะ เวลากินไอ้นี่นะขนมแมวเลียนะโอ้ยดังจบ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 
น่าถ่ายแล้วนะ
<laughs> อันเนี้ยก้าวอ่ะนี่แม่ไม่ได้ทำอะไร อ่ะ ใช้เวลาอีกนานนะเธอกับแม่น่ะ
เสาร์อาทิตย์มีแบดมินตันว่าประเทศไทยไทยแลนด์โอเพ่น
นางบน นี่คือเศษซากอารยธรรม <laughs>